มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลงทะเบียนทางรัฐไม่ได้ทำอย่างไร เช็คที่นี่ กดรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต วันที่ 1 สิงหาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในวันนี้นะคะ เวลา 8 นาฬิกาจะมีการเปิดให้ประชาชนทั่วไป กดรับสิทธิ์ลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันตัวตนในโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านทางดิจิทัลวอลเล็ตผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐบนสมาร์ทโฟน ระหว่างวันที่ 1 สิงหาคมถึง 15 กันยายน 2567 นะคะ โดยไม่มีการจำกัดจำนวนประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการใช้สิทธิ์ในโครงการนี้ค่ะ ประชาชนทุกคนที่จะมาลงทะเบียนนะคะ ต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนสามารถเข้าร่วมโครงการได้ ซึ่งรัฐบาลได้ประมาณการไว้จำนวน 45-50 ล้านคน ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาของวันนี้ค่ะสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนรับสิทธิ์ในกรณีที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมดิจิทัลวอลเล็ตทางสมาชิกแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ 1. คลิกปุ่มลงทะเบียนรับสิทธิ์โครงการที่หน้าแรกของแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ อ่านแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขโครงการกรอกข้อมูลส่วนบุคคลให้ตรงตามบัตรประชาชนดำเนินการตามคำแนะนำเพื่อถ่ายรูปใบหน้า เพื่อใช้ในการยืนยันอัตลักษณ์ค่ะ 5. ระบบจะรับข้อมูลเพื่อตรวจสอบกับฐานข้อมูล ทะเบียนราษฎรแล้วก็แจ้งผลการตรวจสอบผ่านทางแอปพลิเคชันนะคะ ในขั้นตอนนี้ท่านสามารถปิดหน้าจอแล้วก็กลับเข้ามาตรวจสอบสถานะได้ภายหลัง 6 กรณีข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าผลการสแกนใบหน้าไม่ตรงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎรนั้น ระบบจะแสดงข้อแนะนำเพื่อให้ท่านปฏิบัติการแก้ไขแล้วก็ดำเนินการอีกครั้งค่ะ เมื่อการตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าผลการสแกนใบหน้าถูกต้องสมบูรณ์ ระบบแสดงหน้าจอให้ท่านกรอกข้อมูลเพื่อสร้างบัญชีผู้ใช้ บัญชีผู้ใช้รหัสผ่านแล้วก็พินค่ะสำหรับขั้นตอนนี้ถือว่าการลงทะเบียนเข้าโครงการการเติมเงินผ่านกระเป๋าดิจิตอล10,000 บาทเสร็จสิ้น หลังจากนั้นนะคะ ระบบจะนำข้อมูลของท่านส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบ ตามสิทธิเงื่อนไข ท่านสามารถกลับเข้ามาตรวจสอบสถานะได้โดยใช้ข้อมูลบัญชีผู้ใช้ที่ท่านสร้างในขั้นตอนที่ 7 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ